นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเดินทางไปเป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรโดยมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งจัดขึ้นที่บริเวณหน้าสาธารณสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟเป็นสิ่งที่มีมาแต่โบราณจัดขึ้นในวันสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดกำหนดให้เป็นวันแห่บั้งไฟและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดเป็นวันจุดบั้งไฟซึ่งถือเป็นการนัดหมายเป็นข้อตกลงร่วมกันทางประเพณีที่ชาวอำเภอพนมไพรทุกคนได้ถือปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบัน ทางนี้ชาวอำเภอพนมไพรจะกลับมาร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟและถวายสักการะแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว และที่สำคัญเป็นการแสดงความรักความสามัคคีความพร้อมเพรียงการเสียสละในการร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานนี้อย่างยิ่งใหญ่ โดยภายในงานมีกิจกรรมการประกวดขบวนแห่บั้งไฟสวยงามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมถึงชมการประกวดสาวงามนางป้ายประกวดขบวนแห่บั้งไฟเอ้ใหญ่บั้งไฟโบราณขบวนฟ้อนรำจากคณะนางรำที่มีชื่อเสียงและการละเล่นต่างๆเกี่ยวกับตำนานประเพณีบุญบั้งไฟ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้โดยวันสุดท้ายจะเป็นวันจุดบั้งไฟมากที่สุดในโลกกว่า หนึ่งพัน บั้ง สมนึกบุญศรีรายงาน ที่อุทยานธรรมดงยางสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดศรีสะเกษแห่งที่สามตำบลกรีเก้งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนายกองโทไตรรัตน์เครือบุตรดีมหาโชคนายอำเภอศิลาลาดเป็นประธานนำพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรพระธุดงค์ปริวาสกรรมโดยได้ความเมตตาจากพระปลัดจรัญอนังคโนรองเจ้าคณะอำเภอศิลาลาดนำพระธุดงค์จากทั่วประเทศประมาณสามร้อยรูปและแม่ชีประมาณสองร้อยคนร่วมปริวาสกรรมระหว่างวันที่สิบสองถึงยี่สิบสองมิถุนายนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดวันและมีดรแม่จีทศพรวชิระบำเพ็ญและคณะร่วมทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระธุดงค์ทุกวันเพื่อพระธุดงค์และแม่ชีได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์ที่พึงชำระศีลของตนเองให้บริสุทธิ์ ด้วยการสวดมนต์เจริญภาวนาตามหลักธรรมแห่งบุญกิริยาวัตถุที่ตั้งแห่งการทำบุญหลักการทำความดี โดยดำเนินการภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด บุญทันทุศรีวันรายงาน นักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่เข้ามากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์พระประธานในอุโบสถวัดพามณีพระอารามหลวงหรือวัดหลวงพ่อปากแดงตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีโดยองค์หลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพบูชา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะหลั่งไหลไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภเรื่องของธุรกิจการงานโดยจะนำเอากล้วยน้ำว้าหมากพลูพวงมาลัยและน้ำแดงไปถวายกับหลวงพ่อปากแดงที่ตั้งเด่นเป็นสง่าภายในอุโบสถของวัดพร้อมทั้งส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์หาโชคลาภตามความเชื่อของแต่ละคน โดยทางวัดได้นำเอาเลขในอ่างน้ำมนต์ขึ้นมาใส่พานให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปตัวเลขกลับไปเสี่ยงโชคสำหรับอ่างน้ำมนต์ในงวดนี้นักท่องเที่ยวส่องได้หมายเลขหนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดและเลขศูนย์ห้า เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่ รายงาน นายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดโครงการสตรีชลบุรีสุขภาพดี Healthy Women จัดโดยกองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เพื่อให้กลุ่มสตรีจังหวัดชลบุรีได้เสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพเพิ่มศักยภาพในตนเองสู่การพัฒนาองค์กรสตรีและก้าวทันต่อเหตุการณ์ในสถานการณ์ปัจจุบันสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปเผยแพร่ต่อยอดให้แก่กลุ่มสตรีแต่ละอำเภอสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ด้านสุขภาพในชุมชนต่อไป โครงการดังกล่าวแบ่งเป็นสองกิจกรรมได้แก่การอภิปรายทางวิชาการหัวข้อสตรีฝ่าวิกฤตโควิดและรู้จักภาวะลองโควิด มีวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีและการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ Healthy Women ผู้หญิงสุขภาพดีโดยมีวิทยากรจากภาคเอกชนมีการแบ่งกลุ่มจัดกิจกรรมออกเป็นหกฐานโดยมีผู้นำสตรีทั้งสิบเอ็ดอำเภอคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดชลบุรีและผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนเข้าร่วมในโครงการ สมชายแก้วนุ่มรายงาน หลังจากที่พบบุคคลชาวต่างด้าวคล้ายกับชาวเมียนมาทั้งห้าสิบเก้าคนอยู่บนเกาะและนำมาอยู่ค่ายพักพิงชั่วคราวที่ตชดสี่สามหกจังหวัดสตูลล่าสุดทางด้านพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตรในฐานะรับมอบหมายจากผบตรคณะกรรมการปกคได้เชิญผู้แทน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ผู้แทน ไอ เจ เอ็ม และผู้แทน Stella Maris Thailand เป็นผู้สังเกตการณ์ ได้เดินทางบินฮอด่วนไปติดตามความคืบหน้าและตรวจเยี่ยมชาวต่างด้าวทั้งห้าสิบเก้าคนที่บริเวณค่ายพักพิงชั่วคราวพร้อมกับมอบถุงยังชีพ พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตรกล่าวว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหากกรณีพบบุคคลต่างด้าวเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายที่พบข้อบ่งชี้ที่คาดว่าจะเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ขอให้ปฏิบัติตามกลไกการส่งต่อระดับชาติให้สืบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายขบวนการที่ลักลอบนำคนต่างด้าวเข้ามาอย่างผิดกฎหมายโดยให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินทางการสื่อสารให้พิจารณาว่าเข้าข่ายเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือไม่และระหว่างที่ผู้เสียหายอยู่ในขบวนการคัดแยกให้ดำเนินการดูแลสุขอนามัยตลอดจนการรักษาพยาบาลโดยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมขอให้ดำเนินการเพิ่มมาตรการป้องกันโดยเน้นการสกัดกั้นทั้งทางบกและทางทะเลโดยเน้นจุดที่ล่อแหลม นอกจากนี้ยังกำชับเจ้าหน้าที่ข้าราชการตำรวจทุกฝ่ายไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการลักลอบการค้าคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพร้อมกับเร่งประสานงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในการตรวจสอบสถานะบุคคลต่างด้าวจำนวน ยี่สิบหก คนที่ถือบัตร ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เจ็ด โดยให้หน่วยงานที่รับผิดชอบรายงานผลการดำเนินการคัดแยกบุคคลต่างด้าวทั้ง ห้าสิบเก้า คนและแจ้งกลับให้ทราบโดยด่วน นิตยาแสงมณีรายงาน